เวทนา ความสุขความทุกข์ ทุกข์กายทุกข์ใจสุขกายสุขใจ ก็อนัตตาเนี่ยสรุปความอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยก็ลงตรงนั้น ไม่ไปไหน คำว่าอนัตตาจะเป็นอัตตาได้อย่างไงมันปฏิเสธตัวตนอยู่แล้วชัดๆเนี่ย เกิดขึ้นมันดับไป ทุกกายก็เหมือนกันทุกใจก็เหมือนกันนั่นก็เป็นเวทนาอันหนึ่งอันหนึ่ง ที่ปรากฏตัวขึ้นมา ทุกกายกับทุกใจมันเป็นเวทนาเหมือนกันพิจารณาให้เป็นสภาพอันเดียวกันคือไตรลักษณ์ล้วนๆเห็นประจักษ์ด้วยปัญญาแล้วย่อมเป็นไตรลักษณ์ล้วนๆจริงๆ สัญญาความหมายเนี่ย ฟังแต่ว่าความหมาย มันงมไปอย่างนั้นหมายนั้นหมายนี้จริงไม่จริงก็หมายไปจำไป ลืมไปแล้วเอามาจำใหม่ยุ่งกันไปหมด วิญญาณก็ปรากฏขึ้นในขณะที่มีสิ่งใดมาสัมผัส เป็นความกระเพื่อมแห่งความรู้ รับกันกับสิ่งสัมผัสนั้นทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้น ทางกาย ที่กระทบกับรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสก็เกิดความรับรู้ขึ้นในขณะขณะขณะที่สิ่งนั้นมาสัมผัสแล้วก็ดับพร้อมกับ สิ่งสัมผัสนั้นดับไป นี่ท่านเรียกวิญญาณความกระเพื่อมแห่งความรู้เท่านั้นเอง ความรู้จริงๆไม่เป็นเช่นนั้น ถึงสิ่งเหล่านั้นจะมาสัมผัสไม่สัมผัสก็ตามความรู้ต้องรู้อยู่โดยสม่ำเสมอนี่ท่านเรียกว่าใจหรือท่านเรียกว่าจิต แต่ความกระเพื่อมของจิตที่แสดงออกรับกับสิ่งที่มาสัมผัส ทั่วขณะขณะที่สิ่งนั้นมาสัมผัสนั้นท่านเรียกวิญญาณ วิญญาณในขันธ์ห้าจึงกับปฏิสนธิวิญญาณจึงผิดกัน วิญญาณในขันธ์ห้าปรากฏขึ้นในขณะที่มีสิ่งมาสัมผัส ปฏิสนธิวิญญาณนี่หมายถึงตัวจิตล้วนๆที่เข้าสู่ปฏิสนธิก่อกำเนิดเกิดที่นั่นที่นี่หมายถึงจิต กล่าวในสถานที่นี่ในเวลานี้หมายถึงวิญญาณในขันธ์ห้าเหล่านี้ก็เป็นสภาพเหมือนกัน กับรูปเวทนาสัญญาสังขาร มันเสมอกันด้วยไตรลักษณ์เหมือนกันด้วยไตรลักษณ์เหมือนกันด้วยความเป็นอนัตตานี่ มันไม่เหมือนเรา เราจึงไม่เหมือนสิ่งนั้นนั้นสิ่งนั้นจึงไม่ใช่เราเราจึงไม่ใช่สิ่งนั้น แยกด้วยปัญญาให้เห็นตามความเป็นจริงอย่างนี้ แล้วจิตจะปล่อยความกังวล ปล่อยคำว่ารูปเป็นเราเวทนาเป็นเราสังขารเป็นวิญญาณสัญญาเป็นเราสังขารเป็นเราวิญญาณเป็นเราปล่อยออกไปเราไม่ใช่อาการห้านี้อาการห้านี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา มันประจักษ์ ตัดตอนกันออกไปโดยลำดับลำดับจนกระทั่งขาดกันจริงๆจากอาการแม้จะแสดงขึ้นมาก็ทราบอาการนี้แสดง แสดงขึ้นเพียงไรก็ทราบว่ามันแสดง ด้วยความรู้ของเราด้วยปัญญาของเรา นี่ท่านเรียกว่า คลี่คลายด้วยปัญญา ในบรรดาขันธ์ที่มีอยู่กับตนซึ่งเป็นเครื่องปกปิดกำบังหรือรวมเข้ามาว่าเป็นตนโดยความสำคัญของจิต แยกออกด้วยปัญญาให้เห็นชัดเจน นี่เรียกว่าตัดกิ่งก้านสาขาตัดรากแก้วรากฝอยของกิเลสเข้ามา มันเหลือแต่รากแก้ว พอถึงรากแก้วแล้วก็ถอน รากแก้วคืออะไรคือตัวจิต กิเลส ตัวสำคัญอยู่ในนั้นหมด ผู้ปฏิบัติจึงมักจะหลงที่ตรงนี้ถ้าไม่มีผู้แนะเลยจะต้องมาติดที่ตรงนี้ ถือสิ่งนี้มาเป็นตนว่าอะไรอะไรก็ละหมดแล้ว รู้หมดแล้วรู้แล้วยกเราขึ้นมาเรารู้หมดแต่เราหาได้รู้เราไม่นี่คือเราหลงเรา รู้สิ่งภายนอกแต่มาหลงตัวเองสิ่งภายนอกในสถานที่นี้ไม่ต้องพูดถึงว่าสิ่งภายนอกที่นอกจากตัวหมายถึงรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี้ นี่แหละ รู้สิ่งเหล่านี้แล้วยังไม่รู้ตัวจริงคือจิต จิตเลยยก ตัวขึ้นว่ารู้สิ่งทั้งหลายแต่ทั้งที่ตัวกำลังหลงอยู่ในตัวเอง ท่านจึงใช้ปัญญาคลี่คลายลึก ขยี้ขยำเข้าไปที่ตรงนั้นอีก เพื่อความรอบตัว ไม่ให้มีอะไรซุ่มซ่อนอยู่เลยขึ้นชื่อว่ายาพิษคือกิเลสประเภทต่างๆแม้จะละเอียดเพียงไรคืออวิชชาเป็นต้น ก็ให้ กระจายไปด้วยอำนาจแห่งปัญญาคลี่คลายจนกระทั่งกระจายไปจริงๆหรือสลายลงไปจริงๆด้วยอำนาจของปัญญาอันแหลมคม แล้วคำว่าเรา คำว่าของเรา ก็หมดปัญหา คำว่า รูปร่างรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณหรือว่าอาการทั้งห้าขันธ์ทั้งห้านี้ว่าเป็นเราก็หมดปัญหาไปตามๆกัน ว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก็หมดปัญหาไปตามๆกันเพราะ สิ้นปัญหาภายในจิตใจ คืออวิชชาซึ่งเป็นตัวปัญหาได้สิ้นไปแล้วปัญหาทั้งหลายจึงไม่มีกับสิ่งใด ใจจึงเป็นใจที่บริสุทธิ์ล้วนๆนั่นแหละ คือบ่อแห่งความสุขเมื่อกำจัดความทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ออกจากใจ หมดสิ้นไปแล้วใจจึงกลายเป็นใจที่บริสุทธิ์ขึ้นมา เนี่ยนิยานิกธรรม พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนสัตว์โลกมาตั้งแต่พื้น ดังที่กล่าวมาแล้วเบื้องต้นจนกระทั่งถึงจุดสุดท้ายนี้ เป็นนิยานิกธรรมโดยสมบูรณ์ นำสัตว์ ผู้คล้องพูดง่ายๆหรือนำจิต ผู้คล้อง ให้พ้นจากความ คล้องนั้นโดยประการทั้งปวง กลายเป็นโลกวิทูรู้แจ้งเห็นจริงในธาตุในขันธ์ทั้งภายนอกภายใน แล้วก็หมดปัญหากันเพียงเท่านั้น จากนั้นท่านก็ไม่สอนอะไรต่อไปอีกเพราะพ้นจากทุกข์แล้วจะสอนเพื่ออะไร ถึงที่อันเกษมแล้วสอนกันไปเพื่ออะไรอีก นี่แหละที่เคยกล่าวเสมอว่ามัชฌิมาในหลักธรรมชาติ อันเป็นฝ่ายผลได้จากจิตที่บริสุทธิ์ล้วนๆนี่แหละไม่มีอะไรที่จะ กลางยิ่งกว่าจิตที่บริสุทธิ์นี้ เสมอยิ่งกว่าจิตที่บริสุทธิ์นี้ไม่มีในโลกทั้งสามนี้ เพราะฉะนั้นจึงไม่มีอะไรประเสริฐยิ่งกว่าจิตที่บริสุทธิ์ล้วนๆอันเป็น มัชฌิมาในหลักธรรมชาตินี้ นี่แหละธรรมเอกก็คือนี้ จิตเป็นเอกก็คือจิตที่บริสุทธิ์นี้ ธรรมอันเอกก็คือธรรม จิตที่เป็นความบริสุทธิ์หรือธรรมมันบริสุทธิ์ภายในใจนี้ มีอันเดียว ไม่มีสองกับอะไร โลกทั้งหลายมีคู่มีคู่ ธรรมชาตินี้ไม่มีคู่ อันเดียวเท่านั้น พระพุทธเจ้า สมพระนามว่า เป็นโลกวิทู เป็นศาสดาเอกของโลก ทรงรู้วิธีแก้ไข มาโดยลำดับลำดับ แล้วนำมาสั่งสอนโลก ให้พวกเราทั้งหลาย แม้จะเกิดสุดท้ายภายหลังตามความสมมตินิยมก็ตามแต่เราก็ได้ รับพระโอวาทคำสั่งสอนคือศาสนธรรมจากพระองค์ท่านมาปฏิบัติตนเอง ไม่เสียชาติที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ทันกับพระพุทธเจ้า คือทำคำสั่งสอนของท่าน ได้มาเป็นเครื่องประดับกายประดับใจของเรา ขอให้มีความภาคภูมิในวาสนาของเรา ที่จะทรงอรรถทรงธรรมปฏิบัติตามพระองค์ท่านท่านสมชื่อว่าเป็นพุทธบริษัท โดยสมบูรณ์จึงขอยุติเพียงเท่านี้